คือกับเกม Plants and Zombie พูดไงคือ Plants versus Zombie Plants versus Zombie สอง เดี๋ยวอันนี้ผมโปรนะทุกคนเดี๋ยวแปะลิงก์ที่ผมโปรฮะ ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะทุกคน แล้วก็ตรงคอมเมนต์นะทุกคน กดได้สองอย่างเลย อันนี้ก็มา เล่นแต่โปรผมไม่ได้เล่นแบบอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะประมาณแบบเขาเรียกว่าเล่นปกติอะแต่แค่ เอาไว้ยามตอนเขาเรียกอะไรอะ เอาโปรไว้ตอนแบบตอนอัพอัปเกรดตัวมันอะมันมันใช้เงินเยอะมันแพง ก็เลยไม่นี่นะทุกคน ปลูกต้นไม้แค่รดน้ำต้นไม้ ต่อกันเลย ผมถึงด่านที่สองแล้วทุกคนที่จริงก็ เคยเล่นแล้วแหละแต่ว่าต้องลบโหลดใหม่เพราะมันหายากอะการโหลดอย่างเงี้ยโปรอะมันมีแต่ mod mod ผมใส่ mod ไม่ได้ หาโปรตัวเกมก็ยาก ก็เลย เนี่ยต้องมาหาใน Google นะทุกคน เลือกตัว เดี๋ยว มันจะให้ทำอะไรเนี่ย แต่ไปตอนสอนเสร็จเลย เคเมื่อกี้มันสอนบูธค่ะทุกคน เนี่ยบูธ มีอะไรโอ้ อุ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวค่อยลองแล้วกันขี้เกียจดูโฆษณา บูท บูทบูทแล้วก็บูทแล้วก็บูท เนี่ยส่วนมากเป็นอย่างนี้แต่ที่ธรรมดาก็จะเล่นธรรมดานะทุกคน เนี่ยปลูกต้นไม้ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยใช้ไอเนี่ย เนี่ยไม่ใช้นี่เลย ธรรมดาธรรมดา ผมพูดไม่ใช้เพราะว่าผม เอ้ยไม่ใช่ดิ มองอย่างแรงอ่ะผมอัพอย่างเดียวอ่ะผมซื้อไอ้นั่นอัพอย่างเดียว อันนี้เป็นอันนี้นะทุกคน บูทมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็จะส่วนมากมันจะแบบมันจะเปิดอาร์ตี้ทันทีอะทุกคน แม้ตัวเดียวสามารถสู้ได้เลย มันแรง damage เจ็ดสิบเองมั้งเจ็ดสิบหกสิบห้าอย่างเงี้ย แถวนี้ก็จะเป็น พี่เก่งๆของเรา พี่หมัดนวมปะปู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 ปะ พี่หมัดนวมปะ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  ปล่อยไปเลยพี่มัดนวมพี่เขาเรียกว่าอะไรอะผักกาดเออ แถวที่สองก็จะเป็นตัวธรรมดา แต่อันนี้เพิ่งเวลสิบเองนะทุกคนอันนี้ เวลสิบเอ็ดตัวเนี้ยเนี่ย อันนี้เวล สิบอันนี้เวลสิบเอ็ด เฮ้ยตรงนี้ไม่มีตัวอะไรเลยอะ ขอคุมไว้ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะเป็นปั๊บปั๊บ เห็นไหมผมก็เล่นธรรมดาส่วนมากชอบเล่นธรรมดามันสนุกกว่าโปรแต่ว่าโปรนี่มันถ้าไม่โปรนี่มันยากมากเลยนะทุกคน ปั๊บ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  มากันเลยปุ๊บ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 ปิ้ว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  ปล่อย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  โอ้ชนะแล้ว ได้พี่หนาม แหนมคึกเอ้ยหนามมันจะแหนมคึกนะมาก่อน ว่าจะทำคลิปไอ้นี่นะทุกคน Melon Playground แต่ว่าเห็นผมโหลดเพิ่งโหลดเกมนี้มาตั้งแต่เมื่อเช้าก็เลยนึกว่าเอ๊ะคลิปนี้ น่าจะดีกว่า Melon Playground เพราะว่า Melon Playground น่าจะมาพรุ่งนี้แหละ ไม่ boost แค่ตัวนี้ดีกว่าเอาตัวนี้ไป นะเอาตัวนี้ไปดีกว่า แล้วก็ ดูที่อันนี้มีอะไรโอ้ตัวธรรมดาจัง อาจจะเอามาให้หมดเลยอะไรก็ได้เอามาเหอะ ตอนนี้ผมว่าอยากรู้อ่ะ ถ้ามีแค่สองตัวตัวเนี้ยนี้แล้วก็ เนี่ยเนี่ย ว่ารอดไหมถ้าเล่นแค่เนี้ย เล่นแบบตอนแรก เฮ้ยวางผิดที่ ปั๊บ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  นี่ก็วางสองแถวไม่เป็นไรหรอก เย่ได้ใบทอมทอมใบทอมทอม เนี่ยตัวเดียวสามารถจัดการหมวกได้ที่จริงถ้าไม่อัพอะไรเลยมันก็เลเวลหนึ่งทำได้ต้องใช้สองตัวขึ้นไป สองตัวก็เกือบไม่รอดอะ มันแรงเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่มันแบบปิ้วเนี่ยปิ้วอย่างเงี้ยเลยทุกคน ปิ้วมันจะมีสีนี้ขึ้นมามันก็ลูกใหญ่ขึ้น เล่นแค่นี้จะชนะแหละดูก็รู้แล้วนะ เพราะว่าอัพตั้งเลเวลสิบ ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว เข็นอะไรมานั่นน่ะเข็นมาทุกเด็กมาเด็ก ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ ปั๊บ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  อ่ะตกน้ำ อ้าว เฮียอะไร ยิง ปั๊บล่ะปิ้ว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 กระนำกระนำกระนำ กระนำเบส โคตรกระนำ ยิงยิงรัวๆยิงรัวๆไหวแหละแค่แค่สองแถวก็ไหวแล้ว ปัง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  สร้างความลำบาก โอ้ ยิงเทียสองอย่างแรง แอะ ตาย ที่จริงจะเป็นตัวไอ้นี่แถวเดียวก็ได้นะเนี่ยแต่มันก็เหมือนไอ้นี่สองแถว damage ก็เท่ากันเออมันก็แรงกว่าด้วยว่ะเออแรงแถมแรงกว่าด้วย แต่มันไม่ประหยัด เราไปเปิดเอ๊ะไม่เอาต่อเอ๊ะ มาถึง เอากระทะครอบหัวเพื่อกันซอมบี้ อู้หลวงพี่ใหญ่ อยากเจอพอดีเลยว่ะ ได้เวลาเป็นหนึ่งเดียว ปรับเป็นไม่เลย อันนี้เลเวลสิบนะทุกคนเลือดตันแล้วอ่ะ นี่ไม่ค่อยอยากได้ แปะแปะแปะคู่เข้ากันพอดี เก็บไว้ก่อน มังกรทองเก็บก่อน แปะ เอาไปเปะ กันไว้เลย จะได้ตายเร็วๆ มังกรกิ้ว แปะ เอามังกรกิ้ว มังกรกิ้ว ไม่เสียงในนี้แทบไม่มีเลยทุกคนเสียงในคลิปอะ มังกรจิ๋วพีชีพ มันเยอะเกินไปละ แปกปอกแปกแปกปอกปอกแบกแบกปอกแปกเออ พีชีพแปะ วางไปก่อนนะเดี๋ยวมันก็ตาย มันเยอะเกินไปละ เฮ้ยเออกินไปซะ เจ้าจะไม่มีวันกินไม่ถึงหรอก มังกรทองน้อยอยู่ มังกรทองน้อยมังกรโอ้ข้างบน ตายไปซะ ของมาพอดีแปะ เออแปะได้ตรงที่ เออไกลไกลไกลนี่นี่ไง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 นี่แน่ เออ พีชีพ พีชีพ อะไรอีกเนี่ยอย่ากัดนะไม่นะ วางไว้เพื่อพีชีพทั้งนั้นเลยทุกคน น่าต้องเป็นเมลอนสิ รอกันก่อนนะทุกคนใครอยากดูที่อยากดูเมลอนเพกาก็รอกันก่อนนะทุกคน อ๋อ ติดกันไปก่อน ชอบเชียบชอบเชียบชอบแคบชอบแคบถึงแคบถึงแคบถึงชับถึงชับ โอ้มันมากันใหญ่เลย โอ้โหมันมากันใหญ่เลย ไม่มีพี่ซ้อมมวย และความยำของผม ไปชับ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  พ่นไฟฟ้า เผา นี่มังกรเด็ก ใหม่นะ โอ้ไม่ก็เราทำอะไรเนี่ยมันใกล้บ้าน โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะทุกคน มันก็ใกล้บ้านสิอย่างนี้ ชับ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  อ้าวไปก่อน ปับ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 เออเอาฝุ่นมาให้ทำไมเหรอ ถ้าเราตัดตอนไป เอาหมานะครับทุกคนไปดูโฆษณามา เอาตัวนี้ดีกว่า มันจะทุบอะทุกคนมันจะสร้างเป็นไอ้นี่เป็นวงกว้าง ก็จะประมาณ ปังสถานฟ้า ว้ ปิ้ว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  ตายไปจ้าดึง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  เออสถานฟ้า มันเพลงสถานฟ้าทุกคน นี้ถ้ามีบังก็ปัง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 อ่ะมันมันยังไม่เลิกบูท ไม่เลิกบูทอีกแล้วทุกคน ไม่เอาแล้ว ผมว่าไม่ได้บูทแล้วนะ ปังปัง ตึงตึงตึงสถานฟ้า สถานฟ้า ไม่มีอะไรมากแค่ทำให้มัน สถานฟ้าหลุดโลก สถานฟ้าหลุดโลก อือ ได้เจ้าดิ่งดิ่งนี้ อือ ก็ อี พี นี้น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเป็นเกมซอมบี้อีก เกมหนึ่งที่ผมชอบไปแล้วทุกคนแค่นี้แหละ intro มาเลยอ้าว intro ไม่มีได้มาลืม ก็คลิปนี้ก็เป็นติดตามกดกระดิ่งคนนี้ด้วยนะคะไปแล้ว